เห็นพี่หรอก
การยิงหัวที่ยิงยังไงมันก็โดน
เรียบร้อยกระสุนหมดใจเย็น
ใช้วิธีการ
เรียบร้อย เว้ยใครมาข้างหลัง เรียบร้อย เอ้า เออจะมีคนสร้างไอ้นี่อยู่อะ สร้างอ่ะ ห้องไฮไลท์อยู่อะ ไฮไลท์ห้องใหญ่อะ เออปิดเสียง stream พี่ด้วยเด้อ วัยรุ่นเด้อ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเรียบร้อยแตกหนึ่ง ปาทีมงานคุณป่าตามมาตามมาวู้ไปละจ้าอยู่ไหนเอ่ย มิโนโตะโกราเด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  อุ้ย อัดตัวไปหนึ่งเม็ด เราต้องไปชุบเพื่อนก่อน ได้ไหมชุบได้ไหมไฮไลท์ชุบได้ไหม ชุบไม่ได้ โอ้ยเข้าแค่เก้าหมายความว่าไงวะ
First blood.
เอามาทีละคนเด้อวัยรุ่นเอ้ย
Double kill.
ต่อให้สามไม่ใช่ละ อุ้ยอุ้ย เว้ย เอ้ย ปั๊มยาก่อนได้ไหมล่ะ จะรีบไปไหนล่ะ รู้ เอ้ยไม่โดน ไม่เห็นพี่หรอก ว้า
Double kill.
ดากอนดากอนเล่นพี่แล้ว <coughs> พี่เกมเด้งเอาเกมเด้งอีกแล้วทำไมเด้งเก่งยังเลย เอางี้ไหมคนละคู่คนละคู่เอาเปล่าคนละคู่ไหม คนละคู่ไหม เคลียร์กันไปทีละคู่ เอาเปล่าเอาเปล่ากล้าเปล่า <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวแพ้ เอาสร้างสีสีแล้ว เราบังคับพี่อ่ะ พี่ก็บอกว่ารอก่อนอย่าเพิ่งสร้าง
ฮัลโหล โอเค ที่ไม่บักเออ
โอ้ยฝั่งนี้สามเลยเหรอไปเล่นฝั่งนู้นดีกว่า ใครว่างๆอยู่มายิงกับพี่ได้เด้อ อยู่พี่เด้ออยู่พี่
ได้เงินว่า
อ่ะนั่งดูนั่งดู นั่งดูนั่งดู สาวบางโพมันโก้จริง
เสียไหนปะ มันจะก็มาทีไม่ได้
ๆมา
First blood.
เอาเอาสรุปยิงใครนี่
คุยกันอยู่คนเดียว
อุ้ย
ไป
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายพี่ขอพี่ขอเอา
Double kill.
นอน
เออนี่ก็รีบจังเลยเนาะ
นอนนอนรอเลยทีเดียว
ว่าหรือ เออเออ
สี่สี่ต่อเหรอ จะไม่ให้พี่ไปไหนได้ใช่ไหมเนี่ย ซื้อกล่องซ่อมมาเยอะๆแล้ว ฟรีของฟรี
จะไปเรียกดีนะ
เกมนี้ของฟรีเพียบเลย เอ้ยศูนย์คิว ใครว่างมาซ้ายใครว่างมาซ้าย ซ้ายสองขวาสอง
ไปด้วย
เลือก
พี่ไปด้วย
เลือกเอาเลยเอ้าว่าไงคนป่า เรามันเผ่าพันธุ์เดียวกัน
ว่าไง
อยู่พี่
ดูดิ การยิงหัวที่ยิงยังไงมันก็โดน
เรียบร้อย
เลยยิง อ้าวตายเลยลูก ให้ผมก่อน พี่จะได้
เว้ยพี่ตายแล้ว เอ้า
นะชุบ
เอาชุบ ไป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 ดูเพื่อนไป
มันเถอะอันนี้ฉันจะตอบ
ชุบเฉย พี่อยากชุบแต่พี่ชุบไม่ได้เออไปแล้ว
ให้เขาวงเยอะ เอออยาก
First blood.
อีกคนนึงอ่ะใคร
เลย
ฝั่งนู้นอ่ะจบยัง ไปทีละคนไปทีละคนไปทีละคน ทีละคนทีละคนนะเข้าทีละคน เข้าทีละคนเด้อเอาไปใครต่อเบอร์สามต่อไหม
ไอ้ก็ ยังไม่ได้
Double kill.
เอา
เอาตายเลย
กดเอาจะมาดูใครคนป่าซะแล้วอ่ะ สังหารหมด ใครสังหารพี่ไม่ได้สังหารเมื่อกี้พี่ยิงหู ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว นี่ทำไมแต่งตัว
ด้วย
ตะลึงตึงโปะจังเลย โอ้โหยิงเฉียวหน้าโอ้โหยิงเฉียวหน้าโอ้โหโอ้โห
อะไรอ่ะ ทำอะไรอยู่
อุ้ย เรียบร้อยเอ้า
ไปไปแค่ ปิดก่อนกันเพื่อนโดนซ้ำ
อ่ะหยอกเฉยๆ หยอกเฉยๆได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวเราเซฟเลือด
ปั๊มยา ปั๊มยา ปั๊มยาบ้า เฮ้ย
จุบนะ จุบนะ เออหัวกูแตก ไม่ผ่านไอ้วอไอ้วอไอ้วอผ่านไอ้วอ อย่างเกลียดเลยว่ะ แต่วอ
สองตัวเลยเหรอ ทีละคนดิ เฮ้ย
เอาเลยเอาเลย
เออมาช่วยพี่ด้วยสองคนอยู่เนี่ย
First blood.
ไม่ได้ถูกตาย
กระสุนหมดใจเย็น
ไอ้วิธีการ
เรียบร้อย นี่แน่ คิมิโนโตะอากุอาเด
วางหัว
เอา
ที่
เดี๋ยวนี้ปั๊มยาแล้วเต้นไปด้วยไม่ได้เหรอ
วางหัวปิว
ฮึม
เดี๋ยวหัวจะปิวเอา
มาพี่ต่อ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  พี่ขอพี่ขอ
เอาเลย
ออกมาแล้ววัยรุ่น บงบีบแล้ว
แปะเอา แปะ
เอามาดิ มาเร็ว
Double kill.
แปะจะโดน
ทำไมเราจุกดีจังเลย
โป้ หัวหนึ่ง หัวสอง
อุ้ยอุ้ย วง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  โอ้ยอัดตัวขอโทษ
หัวสาม
ตายวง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 เอา ไม่ตายแฮะ
เอาได้
ชุบกันเพื่อ
แยกแล้ว จะไม่ได้
เอ๊ชุบกันเพื่อ ไม่ต้องชุบนะถ้าใครล้มไม่ต้องชุบนะ
จ้าใช่ไม่ต้องชุบเพื่อนเลย
มันมีสไนด์ด้วยเหรอเออเฮ้ยหล่อจังเอ้ย
ไว้วัวเย็นๆ ไปเลยไปเลย
ผมรอพี่เล่นเสร็จผมก็
มีใครไม่โดนเลย ช่วงนี้ฝีมือตก
ผมก็ช่างบัตร สีแล้วคืออหย่าง พี่อ่านไม่รู้เรื่องเลือกเลือกพิมพ์ไม่ถูกต้องเอ้ย มา พ่อหนุ่มออกมา
ไปเลยเจอตัวยังขอด้วย ไม่ได้กลัวหรอก
โว้ยใครมาข้างหลัง เรียบร้อย
First blood.
<laughs> เดี๋ยวสามคนไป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 เดี๋ยววงบีบ
ไม่ขอด้วยเพื่อนเพื่อนยังไม่ได้คิวเลย โคตรสองทีมอ่ะ
อ้าวเหลือสองคน ไปไปเดี๋ยวพี่เต้นให้กำลังใจชาวบางโพ
ขอคิวด้วยขอคิวด้วยไม่ได้คิวเลย
ชาวบางโพมันโก้จริงๆไปไปใครจะไปบวก พี่ต่อให้ก่อน
เรียกว่าทุกคน จะปลุก
พี่ต่อให้ก่อน ปิ้ว
ขอขอเพื่อน
ปิ้ว เอาเรียบร้อยเอาเรียบร้อย
ค่ะ
เหลือเหลือคนหนึ่งว่าไงเหลือคนหนึ่งว่าไง เหลือคนหนึ่งว่าไง
Double kill.
เหลือคนหนึ่งว่าไงครับ
สุดท้ายผมขอ ยังไม่ได้คิว
เอาเอาดิเอาดิ ดูอยู่เนี่ยเอาดิ เอา
ไม่โดน
เอา เอาเร็วๆ โอ้ยโอ้โหไอ้บอแตก
เดี๋ยวก่อน
เนื้อแล้ววงจะบีบตายแล้วเนี่ย
ข้อข้อ
เออรอตั้งนาน
Triple kill.
จบแล้ว บอกทีมผมหน่อยดิไม่เล่นก็อย่าเข้ามาเอา
ไปอ่ะ
We do it big and we do it however we like. This how it was made for the real. I swear to God that I'm serious. Me and my team, we be ready, we shooting to kill.